สวัสดีทุกตอนนี้ทีมงานเรามาครบแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ส่วนตาชิญัวก็อยู่ตรงโน้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ จะมาแจ้งข่าวดีก่อนนะท่าน ครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวดีนะทุกท่าน เออ วันนี้นะทุกท่านก็ จะมีนะทุกท่านวันนี้จะมีเหล็กนะครับมาส่งนะครับ จากเฮียปิงนะทุกท่าน ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปแจ้งข่าวดีก่อนหน้านั้นเลยผมแค่บอกว่าจะมีของชิ้นใหญ่มาส่ง นะครับ และ อา อาม่านะท่านก็เดาถูกนะว่าจะมีเหล็กมาส่งนะทุกท่านท่านก็เลย นะครับมอบเงินให้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นบาทนะครับโอ้สาธุพี่น้องเอ้ยโดยแบ่งกันเป็นหลายส่วนนะครับ ห้าพัน บาทนะร่วมสร้างนะครับบ้านของ อ่าสามพี่น้องนะทุกท่านแล้วก็ มี ให้ นะครับ มีให้ ยายไลนะครับ สองพัน บาทแล้วก็มีค่าน้ำมันให้ผมอีก หนึ่งพัน บาทแล้วก็ ให้ค่าหารอีกห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ให้ค่าแรงทีมงานด้วยเนาะนะครับอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะทุกท่านแบ่งกันแล้วมันจะได้อยู่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับแต่ว่าผมจะให้ไป คนละเท่านี้เลยนะทุกท่านก็อ่ะเป็นข่าวดีสุดๆมาทุกคน มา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 นี่มา บ่ได้มีเอาเงินดอกมา วันนี้นะท่านเป็นวันที่จริงๆอ่ะผมไม่ได้บอกทีมงานเลยนะว่าวันนี้จะมีข่าวดีถึงทีมงาน ผมเห็นทีมงานมาด้วยใจเลยนะท่านมามาแบบบ่ได้คิดว่าสิมี อันผู้ใหญ่ใจดีให้เงินเลยใช่ไหม มาเฉยๆเนี่ยนะ
มาซื่อๆนี่แหละเห็นพวกนี้หนา
มา มามาช่วยเอาเหล็กลงจริงๆอ่ะทีมงานเขาบอกผมตั้งนานแล้วว่า ถ้ามีเหล็กมีอะไรมาลงเนี่ย หรือว่ามีงานหนักๆเนี่ยให้บอกเขาอยากไปช่วย เอออ่ะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน นะครับอันนี้จากอาม่านะครับให้เงิน นะอาม่าอาม่านี่จำได้อยู่เนาะเพิ่น
มาจำได้เลย
ผู้ใหญ่ใจดีที่
บ้านที่ดี
อ่าใช่ครับอาม่าแล้วก็ครอบครัวเป็นทั้ง เจ้าภาพอันอันหม้อไฟ เปลี่ยนหม้อไฟแล้วก็ โอ้หลายอย่างอยู่นะจำแทบไม่ได้หลายอย่างอยู่
โอ้
เออ
พวกอียังผมอาม่าว่าเอาอีก
แมน
เออ
อาม่าแล้วก็ครอบครัวนะท่านให้มาพันห้ามันจะได้คนละสามร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ว่า ผมให้ไปสี่ร้อยเลยมันจะได้เป็นตัวเลขกลมๆอ่ะคนละสี่ร้อย ตอนแรกอ่ะท่านบอกว่าถ้ามาสามนะท่านจะให้คนละห้าร้อยแต่นี่มาสี่ก็คนละสามร้อยเจ็ดสิบห้าผมก็เลยผมก็เลยเพิ่มให้เลย เอ้า
เราคือเก่าเนาะ
โซ่กันเดี๋ยวเฝ้าเก็บ เออเอาตาหนู เอา ตาสากคนละสี่ร้อย โอ้จะได้มีกำลังใจลุยทั้งวันวันนี้ เออเอา โอเคคนละสี่ร้อยเอาโชว์เพิ่นกันนะ
ขอขอบคุณอาม่า
เออ
ขอให้
เออเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ่ เอาเอา
ให้อาม่าละ
มีอายุมั่นขวัญยืน
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ
เออ
ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มี
ครับ
เออดีดีใจอยู่บ่ตาหนู
จ้า ครับดีใจครับดีใจ
โอ้บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มีเงินวันนี้เนาะ
ขอให้
ครับครับไม่ได้
ขอให้สมหวัง
ตอนตอนแรกอ่ะ
ไม่ได้ฝันเลยครับ
เออ
มุ่งมาปรารถนา
เออตอนแรกอะทีมงานคือมาช่วยเฉยๆ
ขอให้อาม่าทำมาค้าขึ้นนะครับ
เออ
เออ อยู่ดีมีแหงเด้
เอาเอายกมือ
กิจการ
ออา
ยก
รุ่ง
ม่าเด้อ
ยกมือไหว้เพิ่นนะเออเอาขอบคุณครับ
รุ่งเรือง
เออเอาขอให้มาอามามีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย เออดีใจป่ะตาหนู
ดีใจหลายๆเลย
โอ้เงินหลายอยู่บ่
หวังสิ่งใด
มีหมดบ่มี
คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนา
มีซำนี่นะ
ทีนี้
เออเอา แต่แต่ว่าวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยตาศักดิ์จะไปหว่านข้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถึงช่วงบ่ายตาศักดิ์ก็ไปหว่านข้าวก็ได้เนาะ
นี่ก็ต้องแล้วอยู่แล้วต้องแล้วอยู่แล้วเล็กแล้วอยู่แล้ว
เออ บ่คันเจ้าเจ็บสิไปหว่านข้าวนี่มันสิเลยอันหน้าอันดินมันสิบ่ได้เด้ แล้วช่วงช่วงช่วงบ่ายเจ้าก็ไปหว่านข้าวก็ได้
เออบ่บ่อันว่านเข้าก็บ่เฮิงหรอกประมาณชั่วโมงนึงแต่ว่าเอาเอาเล็กลงซะก่อน
เออ เออ เอ้าข่าวดี
ข่าวดีมาดามมาแล้วข่าวดีมาดามมาแล้ว
นนท์ มาดามก็มาพอดีฮะ โอ้โหมาดามก็มาพอดี ปาดมาดามมาเกือบ ทานทันช็อตเด็ด
มาท่าดีกูไม่มา
กำลังอันโอ้โห
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน
หมดแล้วครับ
มีอะไรกินไหม
ใจร้อนว่าว่าจะไปพุ่นก่อนใช่ไหม
มีอะไรกินบ้าง
ใช่ค่ะวิ่งไปหาไอ้สัตว์ก่อน
เออว่าจะไปพุ่นก่อนเออ
เห็นบอกผมโทรหามาดามสองเทื่อผมว่า
ถ้า ถ้านายไม่โทรก็จะไปพุ่นอยู่แล้วเงินวะ
โทรบอกว่าผมสิมานี่
นี่
แต่ว่ามาดามบ่รับ
เออเออเอา
บ่
ผมก็ฮู้อยู่ว่ามาดามยาก
เมื่อกี้อ่ะเขา รับเงินกันคนละสี่ร้อยบาทจากอาม่าแล้วก็ครอบครัวเออนั่นไงยังคาอยู่ในมืออยู่เลย
เปิ ด เปิด เออ
เออ
อะไรจะฝากหนูไว้บ่
มาฝากมาดามไว้บ่เอาแม่
เออ
เอาเอา
เอามาดามมาพามาดามไว้เอ
เออเอาเอา
อ
แม่นบ่ฮะ
ให้ให้ให้มันอุ่นไว้ให้มันอุ่นอุ่น
เออ โอ
ออกออกดอก
้
หลายคิงแล้วหลายคิง
ออกดอกได้บ่
ฝากมาดามมาไว้นะเออ
ฝากฝากอีหลีบ่
ไพ่ดีไพ่ดี
มาดามสิเก็บเก็บเป็นหยัง
นี่
เออน่ะมาดามสิเก็บก็เก็บนะ
ครับ
เห็นไหมผักด้วยใจ
ออกดอกบ่ดาม ฝากด้วยใจครับ
ผักด้วยใจรักเลยนี่ผัก
ฝากด้วยใจ
มาถึงบ้าน
ด้วยใจรัก
ออกดอกบ่เนาะ
เออเอา
ฝากเงินเออ
เอามื้อนี้เป็นวันวันเกิดมาดามบ่ครับมื้อนี้
ผักเงินด้วยใจรัก
ฮะ
วันเกิดมาดามบ่ครับมื้อนี้
เอาเอาสรุปวันเกิดหรือเปล่าเนี่ย
มันคือบ่ขึ้นเลย
ทำไม
ใช่อยู่ใช่อยู่
อ๋อตาศักดิ์รู้ด้วย
เอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใส่หัวบอก
เราไม่รู้มาก่อนนะว่าวันนี้วันเกิดมาดาม
เออ จากกันด้วยคนเดียวเลย
ตาศักดิ์รู้อยู่คนเดียว
คนเดียวเลย
ป้าโธ
ผู้ใหญ่ใส่หัวบอก
ลืมเลยลืมเลยแต่งงาน
ไม่ธรรมดา เอ้าเจ้าของวันเกิดยังไม่รู้
ยัง
เอาตาศักดิ์บอกถึงได้รู้ว่าวันนี้วันเกิดตัวเอง
คือก่อนคุณจะก่อนเหรอ
ป้า
คุณจะก่อน
ใส่ใจเหลือเกินตาศักดิ์นี่
โมนะผู้ใหญ่ใส่หัวบอกเมื่อกี้นะว่าเกิดมาดาม
นั่นน่ะทำท่าโยนให้คนอื่น
บ่ฮู้คือกันในในเพจบ่มีในเพจบ่
เอา เออเอา โอเคดีใจกับทีมงาน
ครับ
นะครับสาเหตุที่
ก็ได้ ป้าซักฝากเงินเอาไว้ไม่กล้าใส่วะนี่
ฝากเงินมาดาม ครับ
เออ
ให้มาดามจับไปก่อนครับ
โอ้ยให้มาดาม
มันหนาจักกันเลยครับ
จับเข้ากระเป๋าก่อน
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนเนาะ
เออ
ก็อุ่นก่อน
เนี่ยสิ้นเดือนออกดอกเป็นเป็นพันแล้วนะดูแล้วเนี่ยเออเนาะจากสี่นี่เป็นพันไม่ก็สองพันแล้วนะดูแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้โห
นี่มาดาม
ฝากไอ้สักฝากเงินไว้เหรอ
ฝากไว้รู้มาดามก่อนครับ
จริงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวตอนกลับไปเอาแล้ว
ครับ
นั่นน่ะ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
เออ
ลืมกันลืมกันพวกเป็นยังลืมกันเลย
นั่นน่ะ
โอ้มีอะไรเต็มกระเป๋าเลย
ลืมก็เป็นยัง
แล้ว
เออเอาคือฝากมาดามเดี๋ยวตอน
อย่าลืมเด้อ
เข้ายังไงผมกันเข้า
ก่อนก่อนกลับมาดามจะเอาคืนให้
มาดามมาดาม
เข้ามา
ยานหาย
โอ้มีอะไรกินบ้าง
ครับพ่อจะหนูบอกแล้ว
โอ้ ย
โอ้
บอกว่ามาดามมาดามบอก
มีอยู่แนวเดียว
แต่จอดรถแล้ว
คลิปนี้ขอจบ
มาดามบอก
อะ
พ่อจะหนูที่ถามว่ามีอย่างกิน เรื่องกินเนี่ยครับเรื่องเรื่องกิน
ฮะกินข้าวหรือยังอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วเหรอกินอย่างมาเครื่องดื่มกินหรือยัง
กินแล้ว
มีเครื่องดื่มไหม
มีมี
อัน
เครื่องดื่มก็มีครับ
อ่ามีอยู่เหรอ
ข้างในนี่
ซื้อซื้อเครื่องดื่มมาอยู่
น้ำน้ำแข็งมีนะ
อันนี้
รอรอแต่รถอย่างเดียวรถของรถเหล็กมาเนาะ
อืมพอดีเลยจะได้ กินทั้งวัน
เออน้ำแข็งมีอยู่
ผมก็ซื้อมาอยู่แต่ว่าซื้อมาไม่ไม่ได้เยอะมากมาย
เต็มเต็มถังนั่นน่ะ
อืม
รอรอแต่รถมาอย่างเดียวว่าเอารถเหล็กลง
มาดามมีขนมไหม อ๋อไม่มีวันนี้น่ะ ไม่มีค่ะ วันนี้ไม่มีเป้าต้องขนาดเล่น
อ่ะเป็นข่าวดีนะช่วงเช้านะจากอาม่าแล้วก็ครอบครัวนะทุกท่านนะครับไม่ใช่แค่ถึงแค่ทีมงานนะถึงยายยายไลด้วย
โอ้บ้า
อ่าถึงยายไลด้วย สองพัน แล้วก็ถึง อ่าการงบประมาณสร้างบ้านด้วยอีก ห้าพัน แล้วก็มีค่าน้ำมันด้วยแล้วก็มีค่าเครื่องดื่มค่าอาหารด้วย นะครับโอ้โห รวมแล้วเป็นหมื่น เฉพาะ อาม่าแล้วก็ครอบครัว นะครับโอ้ใจบุญมากเลย
ใจบุญ
พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณมากครับ
มาก
เออเอา
ขอบคุณมากนะ
ในบุญในบุญขนาด
อาม่าแล้วก็ครอบครัวนะจะได้ยินชื่อท่านอยู่บ่อยๆนะทุกท่าน
ก็มาบ้าน
ว้าว
วันนี้เราเกณฑ์คนมารอ รอเหล็ก เหล็กจะมาเยอะที่สุดเท่าที่เคยมามีมา
ที่เคยมาเนาะ
รอบก่อนว่ารอบก่อนเนี่ยที่มันมาเนี่ยเยอะสุดแต่
เต็มเต็ม อะไร เต็มรถสิบล้อเลยวะ
รอบนี้เยอะกว่านั้นอีกเท่าตัว้
โอ
รอบก่อนเต็มรถสิบล้อรอบรอบนี้อาจจะอาจจะอันใส่ยู่ล้อมาอีกตื้มอีก
อุ้ย
อยู่ล่อไหมอีก
โห
เออ
มีล้ออีก
อาจจะมีพ่วง
นี่มีถุงมือป่ะแหละมีถุงมือเวลาเอาลง
อ่ะถุงมือมีบริการอยู่หน้ารถพุ่นอยู่หน้ารถ
จะคืนได้
ไม่ยากครับ
สามล้อ
อันผู้บ่าวเคยเมื่อเสียได้จะบอกให้เออมาได้ดอก
เออ เออเท่า
มาดามก็
เมื่อคืนนี่โดนเม้มถล่มช่องมาดามโคนะ
มาดาม มาดามก็ มาดามก็แต่งตัวสวยจังเลยวันนี้เออ
ผู้บ่าวผู้บ่าวคือว่ามีแต่อันนั้นครับ
เออ
ผมเบิ่งอยู่เขาคอมเมนต์
ผู้บ่าวเขินเลยเด้
มีแต่ว่ายังให้กำลังใจ ว่าดาเบิ่งช่องไหน
เจ้าแน่มึงเจ้าก็ได้
ผู้บ่าวเขินเลยมาดามเอ้ย
เบอร์ มา อันตาซักเนี่ยเบิ้งแต่มาดามบ่ ในโพ
เบิ่งคือกันแล้วของ
นัยโพธินะเบิ้งอยู่บ่ เบิ้งเบิ้งจะคลิปเมื่อวานเนี่ยนะ
ให้มาดามไหน
เบิ่งเรื่อยๆได้เบิ่งไปเรื่อยๆนะเบิ่ง
เบิ้งเรื่อยๆ จริงหรือเปล่าไม่รู้อาจจะไปดูแต่มาดามก็หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่
จริงอยู่คนเล่าเรื่องที่ว่าไปรีวิวบ้านมาดามครัวให้ฟังอยู่
อ๋อแสดงว่าดูจริง
เมื่อคืน
ถ้าถ้ารู้ว่าไปรีวิวบ้านมาดามเมืองโพนะ
เพิ่นก็
อ๋ออยากเป็นเพราะอยากรู้หรือเปล่า
จริงเหรอจ๊ะ
เออเอา
ใช้เสื้อไหม
โอเคทุกท่าน
โม่แล้วเสือเก่า
ก็ขอให้คุณแม่นะครับนะอาม่าแล้วก็ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม นะกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ